วันนี้เฮาสิมาตำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ
เขามามาเขามามา
สูตรลับ สูตรบ้านๆของเฮา
อย่างวะ
ปลาร้าต้อน
หลงเข้ามาเลย
ปิ้งเตา
ไปคนเดียว
เตาถ่าน
ถ่าน พริกหอมจีหอมจีกระเทียมค่ะ
ถูกต้องอ๋อมันเข้ามา
คุณอ้นสิโซโล่ให้มัน
มากินข้าวเนาะ
มากินข้าวก่อน
เนื้อปลาแดกยั่วๆเลยค่ะ
มา มาก่อนเนาะจังจังจังภาพเขา
ตำ พริกตำหอมหอมแดงใส่ละบน
ผมตำตัวนี้แหละนะครับ
หอมปลาแดกขนาด ตำแจ่วของเรา มังขนาด เอาหอมแดงลงไปแล้วค่ะตำพริกตำหอมแดงตำกระเทียม สูตรบ้านๆของเรา
นั่งลง นั่งลง
มาแกะ ปลา พักอัน ซีหอมก็ไปเก็บเอาในสวนเมื่อกี้นี้ ขังบะโก้ไว้อีก
นี่นะคะ
ปลานิลตอนค่ะเนื้อปลานิล
ปล่อยมันไปพ่อแม่น้องในตลาดบ่
แบบนี้แล้วค่ะ โบจ้า ปลาร้า
มาแล้วแม่อ้วน
ปลาร้าปลานิล
พังเลยปล่อยมันไป
เอาแต่เนื้อเฮาสิกินง่ายๆค่ะพี่น้องแจ่วมะกอกมะกอกนี่ก็จี้ คือกันมะกอกนี่ก็เผามะกอกคือกัน
บอกว่าสิซื้อข้าวปลาแกะ ก็คือมีเพลง
จ้ำจนตาดูนพนละฮะเสียดายบ่มีผักลวกมันเนี่ย
บ่
แล้วแกะแล้วก็ตำค่ะ แจะปลาแดกไปนำ <laughs>
ไปเลย
มะกอก
โอ้พญา
เดี๋ยวจะเอามาจากโรงเรียนอยู่ อันนี้เผาเรียบร้อยเด้อค่ะบีบเอาแต่น้ำมัน จี่ลงพร้อมกับหอมกับกระเทียม กับปลาแดกเนี่ยแหละค่ะ
จะเข้าปลาแกะนะคะเอาดี
อืมเออแม่เสร็จในกินเอาข้าวปลาแกะมื้ออื่นนี่ ซื้อปลามาทอดแล้วก็แกะให้
แยะเสียดาย
มันสิยะอย่างสำข้าวปลาแกะ
น้ำจิ้มเด้
น้ำจิ้มพี่น้องเอามะกอกลงไปแล้ว มะกอกนี่มันสิออกรสหวานๆเลยล่ะค่ะหวานๆเปรี้ยวๆ
กำลังมัน คือโคใส่บักอันนั้นมานี่เด้อมานี่เด้อ
น่าอร่อยสุดๆ ส่วนผักเฮากับ เอามา
โอ้เด้อ เอา กินนะแม่พอ แอนกินทำไมนี่
ใส่ผงเอลซ่าลงไปก่อนค่ะ ตัวซอยนะคะ
น้ำ
อันนี้ถือว่าน้อยนะคะ ใส่หอมป้อมลงไปแล้ว ตำแล้วล่ะค่ะนี่ถือว่าเสร็จแล้วล่ะ ตำ
โอ้รัฐบาลมีสองสี่สี่หนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่ง
โอ้แซ่บ ตำให้มันเสร็จเสร็จ
ไม่ไม่น้อยน้อย
ลวกอีกรอบสุดท้ายแล้วค่ะ
มานี่มานี่ไปไหน ไป
เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าแจ่ว แจ่วปลาแดกของเรานะคะ แจ่วทรงเครื่อง เสร็จแล้วค่ะ มากินมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ